โอ้ my god
เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์
ตกใจไหมเต้ตีมา
ตกใจ
พี่
พี่เต้สวัสดีครับ
ตีครับพี่เจด้วยพี่เจด้วย
โอ้ยคิดถึงพี่เต้ขอบคุณนะครับ เอาจริงนะ เป็นครั้งแรกที่ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์จริงๆ เฮ้ย ไอ้นี่ผมไม่ได้ติด loop อยู่ใช่ไหมเนี่ย นี่ loop ที่สองเหรอ ผมขออนุญาตไปเปลี่ยนที่นอนแป๊บนึง
ย้อนทางเดินมา
อ๋อ
ฮัลโหล ครับผม เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณ
เฮ้ย
ไม่ออกดีใจดีใจ
ช็อต feel ช็อต feel
ช็อตช็อต
เราอ่ะคู่เรามานี่เลยมานี่เลย
เออ
เราอ่ะอย่าไปอยู่ไกลแฟนใกล้ๆแฟนหน่อยให้ความอุ่นใจ
เออ คนเคยทำตัวห่างเหินโอ้โห
ผมว่าของตายแล้วตอนเปิดมาผมเปิดมาคนแรกคอปเตอร์เฉยๆมากพอเห็นหน้าพวกคุณเขาว้าวซ่ามาก เขาไม่ได้มีความเซอร์ไพรส์ในการที่ผมมาแล้วเว้ยคุณพูดกันเยอะๆผมจะยืนตบมือกับไอ้บาส
เออ ธรรมดาแหละชีวิตครอบครัวพออยู่กันไปนานๆเนาะ
เออ
มันก็
คุณน่ะต้องสร้างความแปลกใหม่บ้าง
ประมาณนี้แหละ
เขาให้มาเซอร์ไพรส์เขาไม่ได้ให้มาสร้าง moment ในบ้าน
งั้นเราเริ่มจากอวยพรเนาะครับก็ขอให้วันเกิดปีนี้ของน้องนะครับเป็นวันเกิดที่มีความสุขมากๆคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกอย่างขอให้งานน้องปังๆแล้วก็มีคนรักน้องเยอะๆแบบนี้ยิ่งขึ้นไปนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
รวยๆนะเตอร์
โอ้
นะ
สำคัญ
สำคัญสุด ไป
ครับ
พี่ใหญ่
คือเอาจริงนะพี่คิดทั้งคืนเลยพี่จะอวยพรเลย แต่พี่รู้สึกว่าถ้าเกิดพี่อวยพรมันก็จะเป็น pattern เหมือนทุกปีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
งั้นพี่ไม่อวยพรดีกว่า
พี่ แค่เตอร์อวยพรพี่ดีกว่า
เหรอ
เตอร์อวยพรพี่ดีกว่า
ได้ โอเค
คอนเซ็ปต์ใหม่
ก็ วันเกิดของคอปเตอร์ปีนี้นะครับ
ครับผม
ก็ขอให้พี่เต้นะครับ อ่า
อ่า
ขอให้พี่เต้กินอิ่มๆนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ขอให้กินอิ่มแล้วมีแรงไปสู้เรือตีเต้ได้
เออ
นะฮะ
เรานี่อัปเดตข่าวสารนะ
ผมอัปเดตข่าวสารและผมเนี่ยอยู่ทีมตีเต้ ผมบอกก่อนเต้ตรงเต้ติ๋ง นะ
เออ
เราทีมตีเต้ขอให้พี่มีแรงสู้กับสิ่งนั้นได้
ครับผม
ที่สำคัญก็ ติดตามผลงานพี่ชายสองคนตลอด รู้สึกคิดถึงมาก
พวกเราดูอยู่ติดลูปอะไรเนี่ย
ดูใช่
ดูถึง EP ไหนละ
สนุกเอ้ยดูเยอะ
ดูเยอะ
กี่ EP กี่
ล่า
EP
สุดเราดูถึง EP 6
EP 6แล้ว
EP 6แล้ว
ใกล้แล้ว
เรื่องนี้มีกี่ EP
12 10เท่าไหร่
แม่เจนครับ
EP 6แล้วตีตายไปกี่รอบ
อะไรครับ
โอ้โห กูรู้แต่ว่า กูดูเรื่องทีอาร์ตอ่ะ
เออ
กูรำคาญเทวดามากเลย ทำไมไม่บอกตรงๆเลยวะ
ผมขอคุยกับแม่เจนก่อนได้ไหม
เอาคุยกับแม่เออ
ไม่เชิญขึ้นมาเลยเชิญขึ้นมาเลยผู้ใหญ่ อวยพรหน่อยมาอวยพรหน่อยหรือว่าเป็นตัวแทนของว่าเป็นผู้ใหญ่ในที่นี้ เพราะว่าคิมกับเต้ยังเด็กอยู่
อ่า
ยังเด็กอยู่
คนอะไรอายุ27ทุกปี ปีนี้อายุเท่ากันแล้วนะ27 27 27อันนี้น้อง24ละ ไล่ทันเราแล้ว
มาคิมอายุจะเท่ากันแล้วตอนนี้
พี่เจออวยพรหน่อย
ก็ มันคือเป็นน่าคิดว่าวันนี้มันก็คงเป็นอีกเหตุการณ์เซอร์ไพรส์ที่เราตั้งใจกันมา
สุดๆ
ไม่แบบทุกปีที่ผ่านมาก็คือติดงานกันไม่มีตรงกันสักคนแต่ปีเนี้ยด้วยความบังเอิญว่าแบบพี่ๆว่างพอดีเลยแล้วเราก็เลยตั้งใจว่าจะมา Happy Birthday ลูกนะครับ
ขอบคุณมากครับ
เตอร์ประสบความสำเร็จ
ครับ
นับจากนี้และตลอดไป
ครับผม
ให้ความรักดีๆเหล่านี้อยู่รายล้อมเตอร์แบบนี้ตลอดไปขอให้เตอร์ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนขอให้ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
ขอบคุณครับ
Happy Happy Birthday
ครับผมแม่เจนผมมีคำถามหนึ่งอย่าง ทีอาร์มีกี่ EP นะครับ
เราควรจะต้องบอกไหมหรือว่าให้เขา
ไม่ผมทำ reaction อยู่แต่ผมยังทำ
บอกเลยก็ได้ครับเขาไม่ดูหรอก
เฮ้ย
เราเล่นเราเล่นเราเล่น น่ารักมากหนู ครับผมหนูจริงอ่ะหนู
อะไรอ่ะ อวยพรเหรอ เอาแบบไม่ต้องอวยอะไรแล้วว่าอยู่กันทุกวัน
ปีนี้น้องเล็กไม่เล็กแล้วนะโตมากแล้วนะโตเป็นหนุ่มมากแล้วนะ
ครับ
อันนี้ผมยืนยันได้นะ
นะใช่ไหม เป็นน้องเล็กแล้ว
ผมรู้สึกว่าผมโตขึ้นเยอะมากเลย
โตไหมคะโตไหมคะมาโตไหมคะ
โต
โตมากเป็นหนุ่มแล้ว
ครับ ก็ขอให้ วันเกิดพี่เขาขอให้ผมแล้วกัน
เออ
มีความสุข ขอให้คงความเด็กไว้บ้างนะฮะ ก็ แม่ก็ตอนนี้กลายเป็นทีมเมียไปหมดแล้วตอนนี้
เอ้ยพูดไป
ก็เอาขอให้พี่คอปมีความสุขมากสุขภาพแข็งแรงนะครับผมรักเสมอรักเสมอ
ไล่พี่ถามไล่พี่
ทำให้ตาย
เอาพี่ก็พูดอย่างไร
ก็ พี่ ไม่เก็บไว้ก่อนดิ เก็บไว้เลยเก็บไว้ในหนังกันบ้างนะ พี่ มีของขวัญให้น้อง
นี่
นั่นก็คือน้องเคยขอผมนะครับว่าพี่คิมผมขอเถอะ พี่อย่าใส่กางเกงขาเดฟเลย เออขาเตอขาเตอเลยนะครับผมก็ให้ของขวัญน้องด้วยกันต่อไปนี้พี่ก็จะไม่ใส่กางเกงขาเตอแล้วขอบคุณครับ
ขาเตอ ขอบคุณมาก
ขายตัวเพื่อน้องเลยเหรอ
แต่ใส่กางเกงได้ลุยแทน
ฮะ โอ้
คือเครื่องซักผ้า
มันเป็นดีไซน์
เครื่องซักผ้ามันแรง ไม่ใช่คือ
ไม่
ผมชอบใส่กางเกงอย่างเงี้ย
ไม่อะพี่เต้จินตนาการอะพี่จำได้ไหมแบบอย่างพี่อะพี่จะใส่กางเกงขาแบบอะขายีนมาขาตรงอย่างงี้ใช่ป่ะก็แล้วก็ถึงข้อเท้าแต่พี่คิมอะใส่ขาเดฟแล้วแบบข้อเท้ามาถึงแค่เนี้ย <laughs> แล้วผม
พี่คิมขาสวยไงลูกยังบอก
ใช่
ถูกพี่เจนพูดอีกก็มีเหตุผล
พี่คิมขาสวยสุด พี่คิมเป็นคนขายาวขาสวยยังใส่
เออ
skinny สวยไง
ใช่
ไม่แต่มันเติมแล้ว
ใช่ไหม เออ
ก็อะไรนักหนาเนี่ยเรา
เฮ้ยต้องขอบคุณ พี่เจนจริงๆ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณพี่เต้พี่ตีขอบคุณพี่คิมน้องบาสมากๆก็คือเราก็ชินกันอยู่แล้วแหละว่าแบบว่าก็คงจะมีพี่ๆมาเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยแต่ว่าคือเวลาที่เราจะมาคบกันได้คือเรารู้ว่าแต่ละคนอ่ะมันมีงานเยอะยุ่งกันตลอดเงี้ยเราก็จะเข้าใจกันและกันอยู่แล้วเพราะว่าปกติถ้าเราจะเจอกันมันก็จะคือการนัดที่แบบว่าเราว่างกันจริงๆอย่างที่ทุกคนเห็นตอนที่เราไปตีแบดอะไรกันอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบในวันสำคัญแบบว่าวันแบบมันคงเป็นความบังเอิญอะไรสักอย่างที่ทุกคนว่างพอดีแล้วก็แบบ มาเจอกันแล้วก็ เลยตกใจนิดนึง
นี่เป็นงานมีตแรกรวมของใครหลายๆคนเลยนะที่มาครบห้า
ใช่ใช่
ขนาดงานพี่ที่พี่เป็นหัวหน้าทีมพี่ยังเดยวเต้มามั่งตีมามั่งอะไรอย่างเงี้ยสลับกันมา
ใช่ใช่เราจะสลับกันมาตลอดเลย ก็ ตื่นเต้น <laughs> ดี ก็ดีใจขอบคุณพี่ๆมากๆสำหรับแบบว่ามิตรภาพดีๆตลอดมาแล้วก็ คิดถึงจริงๆก็แบบเราผมอยากจะบอกว่า ผมภูมิใจในตัวทุกคนมากเราผ่านอะไรกันมาเยอะพอเราเห็นทุกคนแบบว่าเติบโตไปในทางของตัวเองได้ประสบความสำเร็จได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบอะแล้วมันอดที่จะแบบ ยิ้มไม่ได้มันอดที่จะมีความสุขไม่ได้เลยในทุกๆครั้งที่แบบว่าไม่ว่าจะเห็นผลงานของใครก็ตามอะไรเงี้ยครับก็
ต้องภูมิใจให้ตัวเองด้วยลูกเตอร์ก็เก่งครับลูก
ใช่ ครับ
เอ้
ใจตัวเองและภูมิใจทุกคน
มีเก่งกับตีด้วย
แล้วก็แม่เจนก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เตอร์ก็เคารพรักมาเสมอเลยแล้วก็ นานๆแล้วก็มีโอกาสได้เจอมากแล้วก็ขอบคุณคุณแม่มากๆที่แบบ เอ็นดูคอปเตอร์เสมอมาเลยครับก็ ครับ
ถึงแม้ว่าวันนี้มันเป็นการเดินทางที่ทุกคนเติบโตขึ้นนะคะทุกคนก็จะต้องแบบเดินไปตามทางของตัวเองอะไรไงก็ตามแต่สุดท้ายแล้วมิตรภาพมันก็ยังอยู่ตรงนี้อย่างแม่เจนก็จากที่เคยดูแลทุกคนวันนี้เราอาจจะเติบโตกันไปมีคนเข้ามาดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังเป็นกำลังใจแล้วเราก็คอยติดตามดูแลกันอยู่ห่างๆอยู่เสมอนะลูกเนาะ
ครับ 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 ขอบคุณทุกคนนะครับ โอเคเซอร์ไพรส์จริงๆแล้วปีเนี้ย
เดี๋ยวรบกวนถ่าย
ได้ครับ
รูปรวมหน่อยไหมคะ
รูปรวมกันหน่อยนะคะสักรูปหนึ่งเนาะ
ถ่ายรูปรวม